อยากทราบว่าขนาดของอวัยวะเพศเกี่ยวข้องกับความสูงหรือไม่ครับ
เรื่องของอวัยวะเพศชายเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผู้ชายค่อนข้างที่อยากจะรู้จริงๆว่าของตัวเองเนี่ยมันเทียบกับเพื่อนเป็นอย่างไรแต่ระยะหลังนี่ครับมันเปลี่ยนแปลงครับเมื่อสองสามวันก่อนผมไปบรรยายที่แห่งหนึ่งครับเกี่ยวกับการอบรมเรื่องสุขภาพครับเรื่องสุขภาพจริงๆนะปรากฏว่าตอนถามคุณผู้หญิงถามว่าอยากจะรู้จริงๆค่ะคุณหมอว่ามองหน้าผู้ชายแล้วจะรู้ไหมว่าขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับ แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีการคำนวณจากประเทศรัสเซียครับให้ดูเบอร์รองเท้านะครับรู้สึกให้บวกเจ็ดหารด้วยห้าออกมานะครับซึ่งคำตอบก็คือว่าไม่จริงครับแต่คงต้องยังบอกน้องๆว่าขนาดก็คงสัมพันธ์กับรูปร่างครับคนที่รูปร่างสูงใหญ่ขนาดก็ต้องใหญ่ตามตัวนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีรูปร่างเล็กๆจะขนาดนะครับน้อยตามตัวไปด้วย ทีนี้ถ้าเกิดน้องๆผู้ชายอยากจะรู้ว่าทำอย่างไรมันถึงจะนะครับไม่ย่อมเยาก็จำไว้ว่าทุกวันก็สันทวไมตรีกับมันบ้างนะพูดคุยกับมันบ้างทักทายกับมันบ้างแล้วมันก็จะได้มีขนาดตามที่ต้องการครับ นะครับแต่สำหรับผู้หญิงนะครับถ้าจะเป็นความรู้ไว้ก็คือหลายต่อหลายคนก็กลัวเหลือเกินว่าเออถ้าเกิดฝ่ายชายเนี่ยขนาดมันใหญ่ๆแล้วเราจะมีอันตรายไหมเวลามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง คำตอบก็คือว่าคงจะไม่เป็นอะไรหรอกเพราะขนาดลูกที่ออกมาหัวโตขนาดสิบเซนยังออกมาได้เลยนะครับ